สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ BHK BlacX' Haxker TV นะครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนการติดตั้งปลั๊กอินในการแฮ็ก Facebook ครับ เอ้ยแฮ็กเกม Facebook ครับ ก็อันดับแรกที่ต้องมีก็คือ ตัวนี้ ตัวเบราว์เซอร์ Mozilla Firefox ขอย้ำนะครับว่าใช้ได้แค่ตัว Firefox เท่านั้น เพราะว่าปลั๊กอินเนี่ย ตอนนี้มันพัฒนาแค่ลงได้แค่ตัวนี้เท่านั้น โอเคครับ ก็กดเข้าไปเลย Firefox ผมขออนุญาตเปิดไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเครื่องผมมันแหลก นี่ครับ ก็เข้าไปที่ Google ครับ เราพิมพ์ว่า Leethax L E E T H A X Leethax นี่ฮะ กดไปเลย ตรง hack จะเป็นตัว X นะครับ ไม่ใช่ H A C K Leethax ก็จะขึ้นมาอันแรกเลย กดเข้าไปเลยครับ นี่ก็จะเข้าสู่หน้าโฮมเพจของมันละ ตัวหน้าโฮมเพจของมันก็จะมีรายชื่อเกมต่างๆที่ลิงก์กับตัวปลั๊กอินที่เราจะลงไว้ ก็อย่างเช่นพวกเกม Angry Birds Marble Island Candy Crush Saga หรือว่า Diamond Dash อะไรพวกนี้ฮะ ก็วิธีติดตั้งนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ไปที่เนี่ยคำว่า Firefox Extension เนี่ยทีนี้มันก็จะมีบอกว่าเกมที่ support เนี่ย มีอะไรบ้างก็นั่นแหละเกมที่ผมพูดไปเมื่อกี้ แล้วก็กด install ไปเลย มันจะมีหน้าให้เรากด จะรับข้อตกลงว่าจะลงปลั๊กอินตัวเชดนี้หรือเปล่า ให้เรากด I understand ครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ละ ให้เรากดตกลงครับ แล้วก็กด install now ทีนี้ก็จะติดตั้งเรียบร้อย แล้วมันก็จะบอกว่าให้รีตัวเบราว์เซอร์ก็ให้เรากดเข้าไปครับ ทีนี้มันจะปิดเบราว์เซอร์ของเราไปอัตโนมัติ แล้วก็จะเปิดขึ้นมาใหม่ หรือเปล่าวะ โอเค นี่ไงปึ๊บปึ๊บแป๊บนึงนะครับ Firefox ผมมันกาก ไม่ได้อัปเดตเลยใครทักเฟซมาเนี่ย โอเค ได้แล้ว ทีนี้พอมันรีใหม่ปุ๊บนี่มันก็ถือว่าได้แล้วครับ ทีนี้ผมจะมา สอนในเรื่องต่อไปก็คือการดูว่า ไอ พอเราลงปลั๊กอินนี้ปุ๊บมันทำอะไรได้บ้าง นี่ครับเลื่อนลงมาครับ เนี่ยดูตรงหัวข้อว่า Facebook นะฮะมันจะมีชื่อเกม สมมุติคุณเล่น Angry Bird อะไรเงี้ยอ่ะกดไป อ้าวกำโอเค เงี้ย เฮ้ย Angry Bird กู กำ งั้นเราเก็บมือแล้วกัน ฟึบฟึบ Diamond Dash ก็ได้ อ๋อ ได้แล้ว นี่ครับมันก็จะคิดว่าอันนี้เป็นพวก องค์ประกอบของตัวเกม Diamond Dash is fast paced puzzle game Diamond Dash คือเกมของอ้าวกำ Diamond Dash คือเกมของค่ายวูก้าอันนี้เป็นรายละเอียดของเกมนะครับ ไม่เกี่ยว Future ในอนาคตจะมี option อะไรบ้าง ในอนาคตก็จะมี Infinity เอ้ยไม่ใช่ดิ ตอนนี้ที่มีก็คือ Infinity Life ก็คือชีวิตไม่มีวันหมด แล้วก็ Free Magic Power ก็คือไอพลังวิเศษของเราอ่ะมันจะเต็ม ไอ้มันจะได้ฟรี แล้วก็ Freeze Time ก็คือตัวหยุดเวลา วิธีใช้ use มันจะบอกไว้ Press the Leethax button ให้กดปุ่ม Leethax ครับ มันจะมีปุ่มขึ้นมาให้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคลิปต่อไป Access the Chat Interface แล้วก็กด ได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พวก ฐานเก็บข้อมูลที่ว่ามันบอกว่าอัปเดต อะไร หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปยกตัวอย่างกับเกมอื่นบ้างเอาเกม City View ก็ได้ ปึ๊บ นี่ไงอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบ ของเกม ค่ายเซียนก้า ปึ๊บก็นี่ ที่สามารถทำได้ก็มี Automatic Harvest Plant เก็บ ฟาร์มได้ฟรี เก็บฟาร์มอัตโนมัติ Collect เก็บ ก็พวกเก็บอัตโนมัติหรือว่า Earn ก็คือเก็บเหรียญน่ะ เวลาเรา สร้างบ้านสร้างอะไรไว้มันก็จะเก็บให้เอง ครับ ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ส่วนในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ รีวิวพวก ตัวการใช้ปลั๊กอินของเกมต่างๆนะครับ งั้นก็ see you next again สวัสดีครับ